เป็นยังไง กล้องถอยหลังมีตัววัดระยะให้ด้วยนะครับ ส่วนล้อแม็กขอบ 16 จากโรงงาน ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ถ้าเป็นมือหนึ่งนะครับ คันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 แสน เราขายเพียง 479,000 ใครอยากได้ฟรีดาวน์บอกอาร์มมา เดี๋ยวอาร์มจัดให้ เจ้าคันนี้นะครับ มี iSmart มาให้ด้วย สามารถสั่งการด้วยเสียงก็ได้ ทัชสกรีนก็ได้ สวัสดีครับ พบกับอาร์มอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์รถกอริลล่าคาร์นวนครนะครับผมจะพามารีวิวกับเจ้าตัว MG ZS 1.5D นั่นเองนะครับ เหมาะสำหรับคนที่รักออปชั่นแบบจัดเต็มเลยนะครับผมจะเป็นยังไงไปชมกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับผมด้านหน้านะครับ มาด้วยไฟโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับผมกรอบของไฟเนี่ยบอกเลยว่ายังใหม่นะครับ ยังเงาไม่มีเหลืองแน่นอนนะครับผม อ่ะถัดมาตรงที่ กระจังรับลมนะครับ ค่อนข้างกว้างเหมาะสำหรับเดินทางไกล เครื่องไม่ร้อนแน่นอน มาดูตรงที่สีกระโปรงมั่งดีกว่านะครับ สีนี้เป็นสีจากโรงงานนะครับ ใหม่นะครับ ไม่มีรอยขนแมวนะครับ ยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับ สภาพนี่เหมือนป้ายแดงมากเลยนะครับผมมาต่อกันที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี่ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับคันนี้พร้อมกับสเกิร์ตสีดำตัดสีน้ำเงินบอกเลยว่าจ้าบมาก มาดูกันที่ด้านข้างดีกว่าครับ จะเป็นยังไง นะครับ ด้านข้างอ่ะมาเริ่มกันที่ล้อดีกว่าครับล้อนี่เป็นล้อแม็กขอบ 16 จากโรงงาน ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ เป็นล้อแม็กที่ใหม่มาก และตัวกระจกด้านข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้างติดมาให้ด้วยนะครับผมพร้อมด้วยคิ้วนะครับที่สวยงามของ MG ZS นั่นเองจากศูนย์เลย มาดูกันที่ด้านหลังบ้างดีกว่านะครับผมว่าด้านหลังคันนี้จะเป็นยังไง เริ่มต้นกันที่หลอดไฟ หลอดไฟจะเป็นหลอดไฟ LED นะครับผม ตัว curve ของไฟนะครับ บอกเลยว่าดีไซน์มาอย่างสวยงาม จุดเด่นของคันนี้นะครับ มาให้ดูตรงนี้ นี่เจ้าคันนี้นะครับมี iSmart มาให้ด้วย iSmart นะครับเป็นระบบปฏิบัติการสามารถสั่งการด้วยเสียงก็ได้ ทัชสกรีนก็ได้ หรือจะต่อระบบ Android หรือ iPhone ก็ได้นะครับ จัดเต็มมากเลยครับ ช่องเก็บสัมภาระนี่กดตรงนี้ได้เลย เปิดมา ด้านหลังเหมาะสำหรับสายปาร์ตี้ สายแคมป์สายขนจัดเต็มเลยครับผม ตัวนี้มีไฟส่องช่องเก็บของมาให้ด้วยนะครับ นี่ ด้านล่างนะครับผมเป็นยางอะไหล่มาให้พร้อมนะครับ พร้อมกับเครื่องมือครบชุดเลยทีเดียวออกไปนี่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยกับรถคันนี้นะครับผมไปดูกันที่ภายในมั่งดีกว่าครับ และภายในของเจ้ารถ MG ZS 1.5D คันนี้นะครับ ดีไซน์มาได้สวยงามและฟังก์ชันจัดเต็มมาก ๆ เลยครับผมเริ่มต้นกันที่พวงมาลัยดีกว่าครับพวงมาลัยเขาให้มาแบบ 3 ก้านนะครับ แบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้ง 2 ฝั่ง ฝั่งนี้นะครับเป็น iSmart นะครับ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ Hello MG นี่หน้าจอแบบระบบสัมผัสนั่นเอง หรือว่าสั่งการด้วยเสียงก็ได้นะครับ คอนโซลแอร์บอกเลยว่าเป็นระบบดิจิตอลสามารถปรับความอุณหภูมิได้นะครับ ตัวกระปุกเกียร์เจ้าแง่งตัวเนี้ยถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเขาจะกดด้านบนใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยครับผมเป็นสัญชาติอังกฤษ กดแค่ด้านล่างและเลื่อนลงมา พิเศษไปกว่านั้นเจ้าตัวนี้มีกล้องถอยหลังแถมมาให้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวให้เข้าให้ดู เป็นยังไง กล้องถอยหลังมีตัววัดระยะให้ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังครบนะครับผม 3 จุดเลยทีเดียวเชียว มาดูภาพรวมกันบ้างดีกว่า ภาพรวมคันนี้นะครับไม่มีถลอกนะครับตรงพวงมาลัยนะครับคอนโซลหน้านะครับเป็นคอนโซล two-tone สีน้ำตาลตัดสีดำนะครับก็ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับระบบคอนโซลตรงกลางเนี้ยก็ไม่มีรอยถลอกนะครับผมคันนี้เหมือนป้ายแดง และอีกอย่างใครที่ออกรถ MG กับทางเต็นท์รถกอริลลาคาร์นะครับผมยังมี warranty ของ MG อยู่ด้วยนะครับผม และเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ MG ZS 1.5D ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันจัดเต็มนะครับ มีระบบ iSmart ให้ด้วยนะครับคันนี้ถ้าเป็นมือหนึ่งนะครับ คันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 แสน แต่เราไม่ขาย เราขายเพียง 479,000 ผ่อนเพียง 8,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สูงสุด 84 งวดเลย ใครอยากได้ฟรีดาวน์บอกอาร์มมา เดี๋ยวอาร์มจัดให้ ให้ออกรถ 1,000 บาทเท่านั้น ก่อนจากกันไปนะครับผมอาร์มขอฝากกอริลลาคาร์นวนครด้วยนะครับ ฝากไปกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้อาร์มขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ